ครับ จากการทดลองติดเครื่องสักครู่นี้ผลปรากฏว่านะครับ เทน้ำลงน้ำหาย แล้วก็มีน้ำพุ่งขึ้นมาตรงรูนี้ครับเนี่ย ต้องตรวจสอบดูก่อนนะครับว่าน้ำมันลงมาที่อ่างจากส่วนไหนนะครับ จากยางรัดปลอกหรือว่าที่ฝาสูบนะครับ เปิดเบิ้งแล้วก็เทน้ำเบิ้งนะครับ เปิดฝาหลังดูแล้วก็ใส่น้ำลองดูนะครับว่า น้ำมันหายไปได้อย่างไรนะ จากส่วนไหนนะครับ ต้องให้รื้อเบิ้งไหมทางด้านฝาสูบนะครับ ว่าฝาสูบแตกบ่ อันตอนแรกอะ ไฟฉายส่องดูดิ น้ำเป็นสีนมเลยครับ เอาเทน้ำลองดู เทน้ำใส่ มานี่มา น้ำมา ทดสอบนะครับ เทน้ำใส่ก่อนนะครับ ใส่ที่อ่างเลยครับ เห็นไหม ดูดิ ออกมาเลยครับ เห็นไหม ดูนะ ตรงไหนดี ตรงไหน มันออกมาแรงเร็วมากเลยครับ ที่ยางรัดปลอกคงไม่ใช่หรอก น่าจะฝาสูบอะ น่าจะดูประเก็นฝาก่อน มันรูโบเยอะไหม นี่ครับ ออกมาเห็นเลยครับ เลยหมดเลย เนี่ย เทลงฝาสูบลงมาเห็นเลย
ครับ เนี่ย
อ่ะ ทดสอบดูครับ เนี่ย มันจะมาทางรูไหนดูก่อนนะครับ โอ้ ขึ้นมาเยอะเลย น่าจะใต้ น่าจะฝาสูบ ใต้ฝาสูบแหละครับ อ่างใต้ฝาสูบ ใต้ปลอกสูบแหละ อย่างนี้ก็ต้องถอดฝาสูบก่อนครับ ถอดฝาสูบออกมาดูก่อน ถ่ายน้ำ ดูที่ฝาสูบนะครับ เนี่ย เห็นอากาศมันดัน น้ำดันขึ้นมานี่ พอเทน้ำลงมันเข้าอ่างหมดเลยนะครับ นี่น่าจะแตกตรงช่วงปลอกข้างล่างเนี่ยนะครับ รูระบายน้ำ รูน้ำวนเนี่ยครับ KND 70 นะครับ นี่เอาไปใช้งานไม่ได้ครับ น้ำมัน น้ำลงอ่าง ลงปนกับน้ำมันเครื่องนะครับ เดี๋ยวจะได้ตรวจสอบข้างในรายละเอียดเข้าไปอีกนะครับ ว่ามันแตกตรงไหนนะครับ ต้องรื้อฝาสูบ ลูกสูบออกมา ตีปลอกมาเลยครับ ตีปลอกมาดูก่อนนะครับ เพราะตอนเราประกอบปลอกเราไม่ได้ตีนะครับ ใส่ลูกแหวนเลย เครื่องซ่อมบำรุงเครื่องยนต์การเกษตรนะครับ KND 70 นะครับ ซ่อมไว้นะครับ ใช้งานได้ครับ รุ่นนี้ครับ ไม่ดีนะครับ ยังพอมีอะไหล่เปลี่ยนนะครับ แต่อ่างแตกก็ต้องหาอ่างมาเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้ครับ ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ เครื่องยนต์การเกษตร รุ่นเก่านะครับ สวัสดีครับ